สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้จะอธิบายถึงวิธีการสร้าง เจดีย์ ในเกม Minecraft โดยเขียนโค้ด Python นะครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอคลิปที่ผมโพสต์ลงใน Channel Craft of Code ทั้งใน TikTok แล้วก็ใน YouTube นะครับ ก็สังเกตว่าในการสร้าง เจดีย์ นะครับ ก็จะมีการสร้างทีละชั้นนะครับ แล้วก็จะมีอยู่ 2 ประเภทนะครับ จริงๆมี 3 ประเภทนะ แต่ว่าพูดคร่าวๆก่อนว่ามี 2 ประเภทนะครับ แบบแรกเนี่ยเป็นชั้นที่เป็นแปดเหลี่ยมนะครับ เช่นบริเวณฐานตรงนี้เป็นต้นนะครับ เป็นชั้นที่เป็นแปดเหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะมีชั้นที่เป็นวงกลมนะครับ เดี๋ยวดูอีกรอบนึงนะครับ จะเห็นภาพชัดเจนว่า สามชั้นล่างนี่นะครับ จะเป็นชั้นที่เป็นแปดเหลี่ยมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยเป็นแปดเหลี่ยมนะครับ นี่คือ 3 ชั้นล่างนะครับ ก็สร้างขึ้นโดยเราก็เขียนฟังก์ชันขึ้นมานะครับ เป็นฟังก์ชันหนึ่งชื่อว่า octagon นะครับ เพื่อสร้างชั้นที่เป็นแปดเหลี่ยมโดยเฉพาะนะครับ จากนั้นก็ ชั้นวงกลมก็ไม่ยากครับ ก็ไปเรียกฟังก์ชันของเขาเลยนะครับ มีคำสั่ง shape.circle นะครับ ก็ไปเรียกคำสั่งใน Minecraft ได้เลยนะครับ อันนี้เป็น Minecraft Education Edition นะครับ สามารถเขียนโค้ด Python ได้นะครับ คราวนี้เรื่องของแต่ละชั้นเนี่ยจะมีขนาดที่ไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งผมก็ จะนำข้อมูลเหล่านี้นะครับ ไปใส่ไว้ใน โปรแกรมนะครับ ก็จะใส่ไว้ใน list ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า plan นะครับ สังเกตว่า จะมีตัวเลขนะฮะที่ เหมือนกับเป็น เค้าโครงนะของ เจดีย์ นะครับ อันนี้ เจดีย์ ที่ผมก็ ไปดูจากภาพขององค์พระปฐมเจดีย์นะครับ แล้วก็ นำเค้าโครงมานะครับ จาก รูปขององค์พระปฐมเจดีย์นะครับ แล้วก็จะมีบริเวณที่เป็นเลข1นะครับ กับเลข2เนี่ยหรือว่าเลข3เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมดูจากรูปนะครับ แล้วก็นำมาเขียนลงใน list ตัวนี้นะครับ ก็เหมือนกับเป็นแบบแปลนของ เจดีย์ นะครับ เพราะฉะนั้นขนาดของ แต่ละชั้นเนี่ยนะครับ ก็ขึ้นกับว่าตัวเลขนี้อยู่ตรงไหนของตัว สตริงตัวนี้นะครับ เช่นถ้าอยู่ ลึกเข้าไปนะครับ อยู่ตรงท้ายๆนะครับ ก็จะ เล็กหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเลข1หรือเลข2เนี่ยนะครับ อยู่แถวๆนี้นะครับ ก็ จะ มีขนาดที่ กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีอยู่ 2 ประเภทนะครับ ตัวเลขเนี่ยก็จะมีเลข2นะครับ เลข2เนี่ยบอกถึงเป็นชั้นที่เป็นแปดเหลี่ยมนะครับ สังเกตว่าเลข2เนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ชั้นนะครับ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะมีตรงบริเวณที่ต้องเป็นตรงกลางอีกอันหนึ่งนะครับ ที่เป็นเลข2นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นแปดเหลี่ยมนะครับ ส่วนเลข1ที่เหลือเนี่ยนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นชั้นที่เป็นวงกลมนะครับ ก็มาดูโค้ดนิดนึงแล้วกันนะครับ เรื่องของแปดเหลี่ยมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเจอเลข2นะครับ ก็จะมีโค้ดบริเวณแถวๆนี้นะครับ อันนี้นี่ก่อนแล้วนะครับ ถ้าเกิดโอเคอันนี้ครับถ้าเกิดว่าเจอเลข2นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะไปเรียกฟังก์ชันที่ชื่อว่า octagon นะครับ ก็เป็นการวาดแปดเหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่เขียนขึ้นมาเองนะครับ ตรงนี้นะครับ คร่าวๆคือเราก็วาดสี่เหลี่ยมโดยใช้คำสั่ง fill นะครับ วาดเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ โดยการ fill นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ก็ใช้คำสั่ง line นะครับ ในการที่จะลบขอบนะครับ คือเราลบจะใช้ air เนี่ยนะครับ เติม air เข้าไปนะครับ มันก็เหมือนเป็นการลบขอบแล้วนะครับ ลบไป 4 ครั้งนะครับ รับค่า c มานะครับ ก็ลบไป 4 ครั้งนะครับ ลบ 4 ด้านเลยนะครับ แต่ละด้านลบ 4 ครั้งนะครับ ก็จะกลายเป็นแปดเหลี่ยมแล้วนะครับ เช่นมอนลบ 3 ครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลบ 3 ครั้งนะครับ 1 นะครับ 2 แล้วก็ 3 นะครับ 1 2 แล้วก็ 3 นะครับเพราะผลสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นเหมือนกับเป็นรูปแปดเหลี่ยมนะครับ ก็คร่าวๆคือเราใช้ฟังก์ชัน fill นะครับ วาดสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน line นะครับ ในการที่จะ ลบขอบทิ้งไป ลบมุมทิ้งไปนะครับ ให้กลายเป็นภาพแปดเหลี่ยมนะครับ อันนี้คือฟังก์ชัน octagon นะครับ ก็จะทำงานเมื่อข้อมูลในแบบแปลนเนี่ยเป็นเลข2นะครับ วาดแปดเหลี่ยมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเลข1นะครับ ถ้าตัวนี้เป็นเลข1นะครับ ก็จะ วาดเป็นวงกลมนะครับ โดยการเรียกคำสั่ง circle นะครับ ก็วาดวงกลมเข้ามานะครับ เสร็จแล้วก็จะมี ทำให้ประดับให้สวยงามนะครับ โดยการ เติม glowstone เข้าไปนะครับ ให้มีไฟสว่างนะครับ 4 ด้านนะครับ อันนี้ก็ได้ไอเดียมาจากการไปดู คลิปอันนี้นะครับของคุณ Banana Boy นะครับ ที่สร้างมาสวยงามมากนะครับ อันนี้นะครับก็มีไฟ อันนี้มีไฟหลาย หลายหลายด้านเลยนะครับ ผมทำแค่4ด้านนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ สรุปคร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น1นะครับ ก็ จะวาดวงกลมนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีการ ประดับไฟนะครับ4ด้านของ ตัววงกลมนะครับดูผลนิดนึงนะครับ นะครับ ก็จะมีไฟอยู่4ด้านนะครับ ตรงนี้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็บริเวณนี้อันหนึ่งแล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ด้านหลังอันนี้นะครับ มีไฟอยู่4ด้านนะครับ ก็วนลูปไปเรื่อยๆนะครับ วนลูปไปแล้วก็ วาด แปดเหลี่ยมนะ วาดวงกลมไปนะครับ ตามข้อมูลที่อยู่ในแบบแปลนนะครับ แล้วก็จะมีตัวสุดท้ายนะครับ เรื่องของในแบบแปลนนะ จะมีอีกข้อมูลอย่างหนึ่งคือเป็นเลข3นะครับ อันนี้คือเป็นยอด JD นะครับ เป็นเลข3นะครับ ก็คือเราก็วางบล็อกไปตรงๆเลยนะครับ ด้วยคำสั่ง place นะครับ คำสั่งอันนี้คือกรณีที่เป็นยอด JD นะ ก็จะ place เข้าไปนะ ถ้าเป็นเลข3นะครับ วางเข้าไป1บล็อกนะครับ นั่นก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเรื่องของ การเขียนโค้ด Python ในเกม Minecraft นะครับ เพื่อที่จะสร้าง JD นะครับ ถ้าสนใจก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ เรื่องของ Channel Craft of Code นะครับ ทั้งใน TikTok แล้วก็ใน YouTube นะครับ สวัสดีครับ